ทีนี้ข้อ15 <coughs> ลวดเส้นหนึ่งนำมาขดเป็นวงกลมจะได้วงกลมที่มีรัศมี63เซนติเมตรอันดับที่1นี้ก็คือ วงกลมนี้คือลวด แล้วก็มีรัศมีอยู่63เซน ถ้าสมมติมันมีรายละเอียดอยู่แค่นี้ครูถามเราว่าเราสามารถหาอะไรได้บ้างจากรายละเอียดแค่นี้ จะมีสิ่งที่เราหาได้นะ เส้นผ่านศูนย์กลางหาได้ไอ้เจ้ารัศมีคูณ2เส้นรอบวงก็หาได้ แล้วก็พื้นที่ก็หาได้ปัญหาคือเราควรจะหาอะไร ทีนี้ถ้าเราอ่านต่อนะ ถ้านำลวดเส้นนี้มาขดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไอ้ตัวลวดตอนแรกขดเป็นวงกลมตอนหลังเอาลวดมาขดใหม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย ท่านั้นครูถามอ่ะ ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยตัวลวดมันคือตัวลวดเป็นวงกลมแสดงว่าควรจะหา เส้นรอบวงก่อน เพราะสิ่งที่มันใช้ครึ่งโจทย์แรกกับครึ่งโจทย์หลังมันคือตัวลวดแล้วตัวลวดมันเป็นเส้นก็ควรจะหาเส้นรอบวงอันนี้ก็หาสิว่าเส้นรอบวงของวงกลมมันเท่าไหร่ เส้นรอบวงก็คือ2พาย r นะคือถ้ามันมีพายเป็น22 7เนี่ย22 7เนี่ยเขาให้เอาไว้ตัดกับไอ้ตัวรัศมีนั่นแหละ ออกมาเป็นเท่าไหร่นะ396เซน แสดงว่าตอนเนี้ยลวดนั้นน่ะ ยาว396เซน ทีนี้ครึ่งหลังของโจทย์ตัวลวดจริงๆอ่ะ396แล้วก็นำลวดนั้นมาขดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เส้นที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือลวดเมื่อกี้แหละลวดเส้นเมื่อกี้ตอนเป็นวงกลมลวดมันยาว396ฉะนั้นไอ้ลวดเส้นเดิมอ่ะมันไม่เป็นวงกลมอ่ะมันเป็นสี่เหลี่ยมมันก็ต้องยาว396เนี่ย ตอนแรกอันนี้เขาจะเรียกว่าเส้นรอบวงถูกไหม แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไอ้396เนี่ยมันจะกลายเป็นความยาวรอบลูกของสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านฉะนั้นตรงเนี้ยควรจะหาให้ได้แล้วแหละตกลงด้านมันยาวด้านละเท่าไหร่ ดังนั้นด้านนี้หาได้จาก396คือความยาวสี่ด้านรวมกันถูกไหม แล้วทีนี้สี่ด้านรวมกันบังเอิญว่าสี่ด้านของจัตุรัสมันเท่ากันหมดเลยอยากจะรู้ความยาวด้านเดียวก็หาร4หาร4ก็ได้เป็น99เซน เราก็หาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้ว ก็99คูณ99สำหรับช้อยข้อนี้นะเราเห็นแล้วแหละว่ามันต้องคูณกันอย่างนี้ถูกป่ะ เช็คคำตอบตัวไม่ต้องคูณทั้งหมดก็คือเอาตัวหลักหน่วยนะคูณกันก็รู้แล้วแหละว่าต้องลงท้ายด้วยเลขอะไร9คูณ9เป็น81ถูกไหมตัวเลือกเดียวที่มันเป็นเลข1อยู่ด้านท้ายก็ตัวเลือกนี้แหละ อันนี้ไม่ถ้าไม่อยากเสียเวลาคิดเร็วๆนะ แต่ถ้าไปคูณจริงๆมันก็ได้ตัวเลขจริงๆนะ